มาเสร็จแล้วค่ะ ตามอีกวันเนาะ ก็ตามทุกวันแหละค่ะเนาะ ไม่ได้อีกวันละ ตามกันทุกวันเลยเรา <laughs> นะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ เอาชุดฮานอยรวมเราก็หุ้นรวมหุ้นวี เริ่มต้นตั้งแต่นิเคอิเลยนะคะ เริ่มเลยวันนี้ก็โหปังมาก เนาะ6สุดปังเลยวันนี้65ทั้งวันเนาะ สุดยอดเลย ยันดาวเลยอะ5อีก4 5เนาะ4 5 2 2 4 5ดาววี แต่ของ โอ้ วันนี้ก็สุดยอดด้วยสามรัฐแต่เหนื่อยมากนะวันนี้ไม่รู้จะทำได้ไหวไหม ทั้งสามรัฐทั้งไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวจะไปให้ตอนไลฟ์สดดีกว่าเนาะ พี่ว่าพี่ทำไม่ไหวแล้วทั้งดาววี สงสัยจะทำ ช่วงเลิกงานไม่รู้จะทันไหมไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนาะ สงสัยเหนื่อยกับไปเจาะเลือดมามั้ง ทำให้ง่วงนอนแล้วนี่สุดละ ไม่ไหวละ ทำได้ชุดเดียวจริงวันนี้ โอ้ยจะตาย จะบ้าตายง่วงนอน เพราะว่าลาวสตาร์วันนี้ทำยากมากทำยากมากนะคะ สงสัยได้ตัวเดิมเปล่า ทำยากงี้ไม่เข้าก็ไม่ต้องทำอีกแล้วเนาะ พี่ว่าเนาะ ทำอะลาวสตาร์ทำยากนี่ไม่ต้องทำอีกแล้วมั้ง จะลองงดดูหนึ่ง ที่จริงอะ ชุดรวมก็โอเคนะก็ ชุดรวมก็ได้นะแต่คิดว่าวันนี้ก็ออกไปแล้วเนาะ ชุดรวมของเราเนาะ เนี่ย อะไรนะ แต่วันนี้90เข้าดีจังเนาะโอ้ยชุดรวมทั้งวันเลยอะ90สุดยอดเลยอะ ลาวมาหมดเลยนะสี่ลาวมาหมดเลยนะ90วันนี้ สุดยอดจริง โอเคนะคะ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเนาะง่วงนอน สงสัยนั่นน่ะ เรื่องที่ไปหาหมอเนี่ย ดูดเลือด โอเคนะคะ ตามนี้นะคะเจอกันค่ะพรุ่งนี้รวยๆปังกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ